เมื่อใบเข้าไปทำคลิปนั่งรถในโหมดทั่วไปธรรมดา มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง mission จะสำเร็จหรือไม่ไปดูกันค่ะ มาแล้วขั้นแรกเราก็ต้องไปหารถกันก่อน นี่ไง เจอพอดีเลย ใบก็จะนั่งอยู่ที่รถนะคะ จะไม่ทำอะไรเลย มาดูซิว่าจะมีคนมาเห็นใบหรือว่ามาขับรถไปไหม ทุกคนเห็นไหมว่ามันมีตัว นั่นมาอีกหนึ่งเล่า คนเยอะแบบนี้ชอบ ใบจะได้ทำเสร็จไวๆ <laughs> อ๋อนี่อีกตัว นมไม่เห็นใบหรอ <laughs> มาดูกันสิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีอ๋อมาอีกตัวแล้ว ตรงนี้เยอะจังแฮะ นู่นก็ด้วย โห เยอะมากๆเลย แต่เดี๋ยวนะอ่าแล้วเขาไม่เห็นใบเหรอ <laughs> สามตัวก่อนหน้านี้ไปไหนอ่ะ ไม่เห็นใบจริงๆหรอ นู่น ไปนู่นเล่า ไม่เห็นใบจริงอ่ะ <laughs> ผมใบก็ไม่ได้ดำนะ ออกจะแดง ทำไมไม่เห็นน่ะ นู่นไปบู๊กันอยู่บนเขา สภาพ <laughs> อ่ะ ยังอีก ยังไม่เลิกบู๊ ให้ตายเถอะแล้วคือใบก็นั่งตรงนี้มานานมาก แล้วคือไม่มีใครเห็นใบอะทุกคน <laughs> วันนี้จะทำภารกิจสำเร็จไหมเนี่ย ผมกับชุดฉันมันคงยังไม่เด่นพอสินะ <laughs> โอ้ย เขาวิ่งลงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะให้โอกาสเขาค่ะ ครั้งนี้เขาต้องเห็นใบแน่ อ้าว ไปยิงรถทำไม อ้ามันมีตัว โอ้ย เขามาแล้ว เขาต้องเห็นใบแน่ ตื่นเต้นอะอะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว มาจากไหนฮัลโหล เราก็คือมาบูอยู่ต่อหน้าใบอะ มาดูซิว่าระหว่างหนุ่มกล้ามทองกับหนุ่มหัวกระต่ายใครจะชนะ สรุปหัวกระต่ายจ้า รอบนี้เขาต้องเห็นใบแน่ นั่นไงเขาเห็นใบ มีให้หัวใจด้วยน่ารัก ขึ้นมาขับรถแล้วพ่อหนุ่ม อ้าวอ้าวเขายิงใบอ่ะ <laughs> ภารกิจไม่สำเร็จเลย ถ้าจะยิงแล้วจะให้หัวใจทำไมเล่า อุตส่าห์นั่งรอตั้งนาน